ฝากใจรับรับรู้อยู่มิคลาย เปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้ว SU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ และในวันนี้จอยก็ได้อยู่กับบรรยากาศวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ที่จัดขึ้นในทุกๆปีในวันที่ 9 เมษายน และในปีนี้มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็ครบรอบ 24 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จอยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในงานจะเป็นอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมกันค่ะ โดยในช่วงเช้าเป็นการสักการะพระพิฆเนศและพระพรหมของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และในพิธีสถาปนาครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากชมรมดนตรีไทย จังหวัดสงขลาได้มาร่วมบรรเลงเพลงอันไพเราะ เพื่อสร้างบรรยากาศในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ จากนั้นท่านอาจารย์ประณีต ดิยศริน ท่านผู้ก่อตั้งอุปนายกสภามหาวิทยาลัย กล่าวต้อนรับและเปิดงานในครั้งนี้
สวัสดีคณะผู้บริหาร คณาจารย์และนักศึกษาที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ที่ 9 เมษายนเป็นวันคล้ายวันสถาปนามหาลัยหาดใหญ่ครบ 24 ปีนะคะ รวดเร็วมากๆนะคะเราได้มีโอกาสทำบุญเลี้ยงพระสังสรรค์ปีใหม่ จากที่เลื่อนมาจากโควิด -19 รอบสองรวมทั้งการมอบรางวัลนักศึกษาที่ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ในวันนี้นะคะ ดีใจสุดๆเลยลูกนะคะ และในวันนี้ช่วงบ่ายเราก็จะได้ปลูกต้นไม้ 24 ต้นเป็นต้นไม้มงคลนะคะซึ่งเราสั่งซื้อมาต้นไม้ใหญ่มากนะสูง 5-6 เมตรแล้วนะ เป็นไม้มงคลตั้งแต่พยุงพยอมกันเกลาราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์นะคะแล้วก็ชัยพฤกษ์นะคะประเภทละ 6 ต้นรวม 24 ต้น สุดท้ายก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ตลอดจนบุญบารมีแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์จงประทานพรให้ทุกท่านทุกคนจงได้มีความสุขความสำเร็จในชีวิตตลอดไปนะคะ
ต่อด้วยการรับชมการแสดงพิธีเปิดในชื่อชุด ระบำเทพบันเทิง และพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ พระสงฆ์จำนวน 5 รูป อันเป็นสิริมงคล ภายหลังจากการเสร็จสิ้นพิธีการช่วงเช้า จึงเป็นพิธีมอบทุนการศึกษา แก่นักศึกษาที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ อันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักศึกษา ซึ่งแบ่งทุนออกเป็น 3 ด้านได้แก่ ด้านวิชาการประเภทเดี่ยว ด้านวิชาการประเภททีม และผู้เสียสละด้านพัฒนานักศึกษา โดยในปีนี้มีนักศึกษาที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติทั้งสิ้น 68 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 123,000 บาท จากนั้นคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้ร่วมปลูกต้นไม้มงคลจำนวน 24 ต้น ได้แก่ ต้นพยุงจำนวน 4 ต้น ปลูกโดย ท่านอาจารย์ปณิต ดิยศลิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิทวัฒน์ ดิยศลินสัตยารักษ์ รองศาสตราจารย์ดร.นิรันดร์จุลทรัพย์ ดร.พัชนิตสัตยารักษ์ และต้นพยอมปลูกโดย ดร.ทานพักสัตยารักษ์ นอกจากนี้ยังมีต้นไม้มงคลอื่น ๆ ที่คณะผู้บริหารได้ร่วมปลูก ได้แก่ ต้นราชพฤกษ์ ต้นกันเกรา ต้นกัลปพฤกษ์ ภายหลังจากการร่วมปลูกต้นไม้มงคล ทุกท่านได้รับชมการแสดงจินตลีลา ชุด ตัวก็ไทย ใจก็ไทย โดยชมรมนาฏศิลป์และดนตรีไทย การแสดงโนรา โดยคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ต่อด้วยการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไทย จากคณะผู้บริหารและคณาจารย์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จะมีความงดงามแค่ไหน ไปรับชมกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว SU ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปทางรายการเราจะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ มาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นสักหลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แกร่งเกรียงไกร